Jaecoo 6 EV ลดราคาแบบโหดเหลือคันละ 700,000 กว่าบาทเอง เกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูการลดราคาต้องใช้คำว่าสะเทือนแน่นอนนะฮะเพราะ Jaecoo 6 EV เนี่ยรถเท่ๆโหดๆนะฮะปรับลดราคาเหลือ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นโหเป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับมาดูเนื้อหาข่าวนะครับการลดราคาของ Jaecoo 6 EV นะครับส่วนลดสูงสุดเนี่ยมากถึง 200,000 บาทนะครับโอ้โหที่ต้องบอกว่าเป็นการลดราคาที่โหดมากๆมาเริ่มต้นดูจากตัวเริ่มต้นนะครับก็คือ Jaecoo 6 EV ตัว Long Range ขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะเดิมที 899,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ปรับลดราคาเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นโอ้โหเพื่อนสมาชิกครับรถเท่ๆแบบนี้นะครับราคา 799,000 บาทตีซะว่า 800,000 มีทอน 1,100 นะครับใครอยู่ใกล้โชว์รูมไหนรีบๆไปลองขับเลยนะครับราคานี้น่าสนใจสุดๆแน่นอนนะครับทีนี้มาดูตัวรองท็อปของเขาตัวรองท็อปนะฮะก็คือ Jaecoo J6 ตัว Long Range ขับเคลื่อน 2 ล้อเดิมทีราคา 1,099,000 บาทนะครับตอนนี้ปรับราคาเหลือเพียงแค่ 949,000 บาทเท่านั้น 940,000 นะฮะสำหรับตัวรองท็อปนะครับและตัวท็อปสูงสุดนะครับเป็น Jaecoo 6 EV ตัว Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเดิมที 1,249,000 บาท ตอนนี้ปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ 149,000 บาทเท่านั้นโอ้โห ขนาดตัวท็อปใช่ไหมครับ ราคาล้านนิดๆเท่านั้นนะครับ Jaecoo 6 EV รถเท่ๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าราคานี้เขาแจ้งเอาไว้นะครับว่าต้องซื้อภายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครอยู่ใกล้รีบๆเลยคาดว่ารถน่าจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแล้วมาดูของแถมนะครับ ปรับลดราคาขนาดนี้แล้วนะครับ ของแถมก็ยังโหดด้วยนะครับ โอ้โห มาดูของแถมกันนะครับทางด้านของตัวของแถมเนี่ยมีเพียบเลยนะครับ มาเริ่มต้นดูจากรับประกันตัวรถนะฮะหรือ warranty 8 ปีหรือว่า 200,000 กิโลนะครับ รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือว่า 200,000 กิโล รับประกันระบบขับเคลื่อนนะฮะเป็นมอเตอร์นาน 8 ปีหรือว่า 200,000 กิโล และที่สำคัญที่สุดนะครับแถม home charger เข้าไปด้วยนะครับ พร้อมติดตั้งอีก โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ฟรีสายชาร์จที่เป็น AC ให้อีกนะครับฟรีสายพ่วงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟรีแอปพลิเคชัน T-Box นาน 5 ปี ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 5 ปีนะครับ โอ้โห ของแจกของแถมนี้เพียบจริงๆนะครับ และพามาดูสเปคเบื้องต้นนะฮะของ Jaecoo J6 กันนะครับ ว่าเขามีอะไรเด่นบ้างนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะราคาถูกอยู่แล้วเป็นรถ EV ต่างหากสเปคก็โอ้โหโหดขั้นสุดเหมือนกันนะครับ พามาดูสเปคเบื้องต้นนะฮะของตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปเนี่ยพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 220 นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อนด้วยระบบ 2 ล้อนะฮะอัตราเร่ง0ถึง100นะฮะอยู่ที่ 10.5 วินาทีนะครับระยะการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ 426 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับเป็นมอเตอร์คู่ 2 ตัวนะครับด้านหน้าและด้านหลังพละกำลังสูงสุดมากถึง 279 แรงม้าเลยนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแรงบิดเนี่ยโหโหดขั้นสุดอยู่แล้วนะครับอัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 6.5 วินาทีนะครับโอ้โหแรงไปไหนนะครับระยะการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ 418 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถจะโทรเข้าไปสอบถามที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะนึกไม่ออกนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่กันเรสซิ่งได้เลยนะครับจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ลองมาทดลองขับกันได้เลยนะครับเอาละทีนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับในช่วงเดือนนี้ที่ผ่านมานี้นะครับผ่านมาไม่กี่วันเท่านั้นนะครับทางด้านของรถเนี่ยมีรถปรับลดราคาหลายรุ่นนะฮะพามาดูอีกสักรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือ BYD Seal นะฮะของค่าย BYD เนี่ยปรับลดราคาน่าสนใจเหมือนกันนะครับBYD Seal นะครับมีการปรับลดราคาลงมาถือว่าน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะก่อนหน้านี้จริงๆ BYD Seal เขาปรับราคาตั้งแต่ช่วงมอเตอร์โชว์มาแล้วนะครับเหลือ 900,000 กว่าบาทนะครับแต่ตอนนั้นไอ้ตัวที่เป็นตัวรองท็อปกับตัวที่เป็นตัวท็อปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการปรับอะไรมากมายนะครับแต่ตอนนี้นะครับในตัวท็อปและก็ตัวรองท็อปนะฮะปรับลดราคาน่าสนใจมากๆนะครับพามาดูตรงนี้สั้นๆแล้วกันนะครับ BYD Seal ตัวเริ่มต้นนะครับเดิมที 1,325,000 บาท ปรับลดราคาเหลือเพียงแค่ 999,900 บาทนะครับตีซะว่า 1 ล้านมีทอน100 บาทนะครับถือว่าราคาดีนะฮะแต่ว่าตัวที่น่าสนใจอย่างที่แจ้งนะครับก็จะเป็นรองท็อปกับตัวท็อปนะครับปรับลดราคาเยอะมากเลยตอนนี้นะครับสำหรับตัวรองท็อปนะฮะเดิมที 1,449,000 บาทนะครับล้านสี่นู่นเลยนะครับตอนนี้ปรับราคาน่าสนใจมากเหลือเพียงแค่ 149,900 บาทเท่านั้น นี่คือตัวรองท็อปนี่คือตัวพรีเมียมนะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดนะฮะตัว Performance นะครับตัวนี้เดิมที 1,599,000 บาท ตีซะว่าล้านหกมีทอน1,000นะครับตอนนี้ราคาปรับเพียงแค่ 1,149,900 บาทเท่านั้น โอ้โห ส่วนลดนี่ต้องบอกว่าสูงสุดนะครับ 450,000 บาทเลยนะครับถ้าใครที่ชอบรถนะฮะ BYD เนี่ยลองไปลองขับดูนะครับ จะชอบแน่นอนเพราะว่าพละกำลังนะฮะตัวท็อปสูงสุดเนี่ย500 กว่าแรงม้าเพื่อจะมาครับ เป็นรถเก๋งที่แรงแบบสุดๆ โหดแบบสุดๆ อยู่แล้วนะครับ ราคาประมาณนี้ไปทดลองขับชอบนี่ซื้อคุ้มแน่นอนนะครับแล้วมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ BYD Dolphin นะครับสำหรับ BYD Dolphin เนี่ยมีการปรับเพิ่มราคาในตัวท็อปสูงสุดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะตัว Standard Range เนี่ยราคายังคงเดิมนะครับ 499,900 บาท ตีซะว่า 500,000 มีทอน101นะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดตัว Extended นะครับตอนนี้ปรับราคาเป็น 619,900 บาทนะครับซึ่งราคานี้เอาจริงก็ยังถือว่าคุ้มแบบมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัว Extended เนี่ยโอ้โหแรงม้าเขากระฉูดแบบสุดๆเลยไหมครับถือว่าโหดขั้นสุดมาดูสเปคเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว Standard นะครับพละกำลังมากสูงสุดอยู่ที่ 95 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 180 นิวตันเมตรนะฮะ0ถึง100เนี่ยใช้เวลา 12.3 วินาที top speed สูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรนะครับส่วนระยะการวิ่งถือว่าใช้ได้เลยนะครับ 435 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และนี่คือตัวประกอบไทยแล้วนะครับ แล้วมาดูตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับ ตัวนี้นะฮะที่มีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมา 20,000 บาท แต่สเปคแบบโหดเพื่อนสมาชิกครับ ตัวขับเคลื่อนนะฮะพละกำลังมากสูงสุด 204 แรงม้านะครับ โอ้โห รถเก๋งเล็ก 200 แรงม้า แรงบิดสูงสุดมากถึง 310 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100เนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 7 วินาทีเท่านั้น top speed เนี่ยอยู่ที่ 160 กิโลเมตร ระยะการวิ่งนะฮะมากถึง 490 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าถ้าใครชอบนะฮะ ใครสนใจรถ BYD ตอนนี้นะครับ มีการปรับราคาแบบนี้น่าสนใจทุกรุ่นจริง ๆ นะครับสำหรับนี้ก็เป็นสถานการณ์นะฮะในช่วงต้นเดือนนี้นะฮะสิงหาคมเนี่ยมีการปรับลดราคาน่าสนใจหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของงาน Fast Auto Sale นะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะมานำเสนอก่อนช่วงงาน Fast Auto Sale นะฮะมีโปรโมชั่นของแจกของแถมเพียบเลยนะครับ แล้วของแจกภายในงานก็เพียบเลยเหมือนกัน ถ้าใครอยากซื้อรถในช่วงนี้ อยากได้ลดราคาถูกๆนะครับ ติดตามไว้รอเลยแล้วกันนะครับ ช่วง Fast Auto Sale กับช่องกันเรสซิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับในช่วงของงาน Fast Auto Sale สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ